สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอทำน้ำสลัดซีฟู้ดสูตร ปั่นแค่1นาทีก็ได้น้ำสลัดซีฟู้ดเข้มข้นอร่อยแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ทานกับสลัดหรือสลัดโรลสเต็กได้หมดนะคะ เพื่อนๆคะขั้นตอนไม่ยุ่งยากเดี๋ยวมาดูกันค่ะ วัตถุดิบทำน้ำสลัดก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ อันดับแรกเลยจะเป็นน้ำมันพืช ไข่1ฟอง ไข่สดนะคะ น้ำตาล น้ำปลา พริกสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะคะ พริกจินดา พริกขี้หนู แล้วก็อันนี้กระเทียม น้ำมะนาว สัดส่วนเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ นำทุกอย่างใส่โถปั่นนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา พริกกระเทียม น้ำมะนาว น้ำมัน สุดท้ายค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ปั่นจนทุกอย่างละเอียดนะคะ ไม่เกิน 1-2 นาทีนะคะ ตัวน้ำสลัดเขาก็จะเหนียวข้นแบบนี้ เพื่อนๆปรุงรสชาติเพิ่มได้ จะเติมน้ำตาลน้ำปลามะนาวพริกได้นะคะ แต่อันนี้รสชาติโอเคแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำสลัดของเราสูตรเข้มข้น เวลาเราจะทานนะคะ ก็ราดน้ำสลัดให้ชุ่มๆเลย ทาใส่เยอะๆเลยค่ะ ทำเองง่ายๆ ทำแค่นิดเดียวได้ตั้งเยอะเลย ชุ่มๆเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เนื้อเขาเข้ากันนะคะ ระหว่างน้ำสลัดกับผักต่างๆ น่าทานมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคะเจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ น้ำสลัดสูตรนี้เข้มข้นถึงพริกถึงกระเทียมถึงมะนาวแล้วก็น้ำปลา รสชาติดีมากอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเยอะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ